ลาไปกับพี่เล็ก
ไปยัง เอ๊ะ พ่อก็มีเรือด้วย
หัวเราะดังไปหน่อยว่า รออยู่ ฝันว่ามานี่แล้ว แต่ไม่เอาไปนี่มา เลยต้องแบบว่าเขียนกระดาษใส่ไว้เลยว่าเนี่ย เข้ามาแล้วก็ต้องไปแข่ง ไม่ออกไปก่อน 2 เดือนแล้วค่อยมาหา
เดี๋ยวมาก่อนนะ 100 เลย แล้ว 300 ก็ซวยสิ
ขอกันง่ายๆ พวกไอ้ตู่อย่าเพิ่งเลย เอา
มาไปดูอีกสิ เหลือเปล่า เหลือแบ่งมาร้อยหมด
ว่าลอยกระทงค่ะ ไม่ติดค่ะ ไปด้านนู้นแล้วนะคะ ไปดูด้านนู้น
น้องวาลอยใหญ่เลย น้องวา น้องวาลอยสองกระทงนะ
ว่า
มาแล้ว มาแล้ว เอาหมดแล้วมั้ง
ก็จะปล่อยอ่ะ หักไปหน่อยแล้วเดี๋ยวมีวัด
กลัวมันจะติดแบบนี้
อันนั้นจะรอด จะรอดตรงนั้น
วัดไปหน่อย วัดไป
ไปทางนู้นไม่ต้องไปติด แล้วของวัดที่วัด
มาไปดูอีกสิ เหลือเปล่า เหลือแบ่งมาร้อยหมด
ว่าลอยกระทงค่ะ ไม่ติดค่ะ ไปด้านนู้นแล้วนะคะ
มาลอยได้เลย เดี๋ยวไม่รู้
ไปดูด้านนู้น
น้องวาลอยใหญ่เลย น้องวา น้องวาลอยสองกระทงนะ
มาแล้ว มาแล้ว เอาหมดแล้วมั้ง
ต้องมีถ้าเกิดว่าไม่อ้วนก็จะหาว่าสามีเลี้ยงไม่ดี นี่เขาว่าอะไรไหมเราไปบ้าน
ยังไม่ได้ลอย
อีก9 วัน
ยังไม่ได้ลอย
ยังขาดอีกหน่อย สุดาเอาไหม
ไม่แล้วตัวเอง
สุดาควรเอาไหม
ตัวเองยัง
สุดาขอ100ตัวเองควักไปแล้ว300 300เมื่อกี้ควักไปแล้วตัวเองควักไปยังเมื่อกี้ออกไปแล้วนะ300อ่ะ เพราะไม่เมาหลับแล้วเหรอ
ค่อยเข้ารีสอร์ทเมื่อกี้นั่งทีนี้ไปกลับรีสอร์ทกัน
ไปก็ไปคนที่ช็อกโกแลตกิน
พอเสี้ยนออกก็อารมณ์ดีแล้ว
กลับบ้านก่อน ไปทายาเดี่ยวมาไหม
ใกล้
ไกลเหมือนกันนะไม่ใกล้เนาะ
เสี้ยนทำเบลอเลย
ต้องไหม
เสี้ยนตั้งเกือบเซนหนึ่งอะตำอยู่ตรงเนี้ย แล้วเขาก็งงแงจะกลับบ้านไงเขาเจ็บเท้า ตอน
ก่อนไปลอยกระทงเอ้ยกินข้าวเสร็จแล้ว
ถ้าออกแล้ว
ออกแล้ว
ออกแล้วมันก็วิ่งแจ้น
อารมณ์ดีแล้วก็หาย
สนุก
เอ้าเด็กกันเนาะก็อย่างเงี้ยไม่เชื่อลองมีสักคนสิ
ไม่ทันแล้วอย่าให้
หมดแล้ว เชื้อหมดแล้วต้องเอาไป
หมดแล้ว
ส่งให้หมอปั่น
ก็เป็นเหมือนไอ้เล็กไอ้เล็กเซ็กอ่ะก็เดี๋ยวนี้ก็มีต้องเพิ่มสมญานาม
เล็กอย่างเดียว
เล็กเซ็กเสื่อม firm แล้ว
เข้าใจว่าเสื่อมมาดีแล้วเพราะจริงๆก็หืน มันอาการหนักกว่า มันยอมเป็นเสื่อม
เฮ้ยแก้ข่าวหน่อยดิ
ปิดยังไงเงี้ยแล้วไอ้นี่เป็น
นี่คืนเนี่ยเปิดปิดทั้งคืน
ก็เปิดอุณหภูมิปิดอุณหภูมิ
ก็เขาอยากรู้เขาถามว่าเนี่ยอันเนี้ยคืออะไร
นั่นไงนั่นไงดูสิดูสิ
น้องค่ะ เพราะรุ่นพี่มีผู้ชายสองคนเดียว2 เดือนอ่ะ